ครับวันนี้จะมาแบ่งปันการเจาะ กระเป๋ากางเกงปากกระเป๋าเฉียงกันนะครับเพื่อนๆแล้วก็ทำการ เตรียมอะไหล่กระเป๋าให้เรียบร้อยนะครับ เย็บลงมาจนถึงก้นกระเป๋านะครับปากกระเป๋าล่างนะครับ แล้วก็จะเย็บออกมาแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นใช้กรรไกรคลิปให้ถึงมุมนะครับ คลิปให้ถึงมุมแล้วก็ตัดผ้าส่วนเกินทิ้งนะครับเพื่อนๆหลังจากนั้นก็กลับผ้ากระเป๋าออกมา ทำการทับคิ้ว 1/16 นะครับ เย็บอะไหล่กระเป๋าให้ติดผ้ากระเป๋าให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นทับคิ้วปากกระเป๋า 1-4 นะครับ แล้วก็เย็บก้นกระเป๋าได้เลยนะครับ อาจจะหายหลายวันนิดนึงนะครับช่าง เป็นเยื่อหุ้มสมองอักเสบนะครับ ครับแล้วก็ยึดปากกระเป๋าเรียบร้อยครับ